ขอบคุณแม่สูมากๆนะครับที่ให้เกียรติมาร้องเพลงกับนุกในวันนี้ จริงๆอยากจะเข้าไปกอดเหมือนแม่ว่าแหละแต่ว่ามันทำไม่ได้ครับทุกคนในช่วงนี้ ร้องช่วยกันนะครับพี่น้อง FC ทุกคนนะ
คนที่จะบอกว่ารักและพูดว่ารักตลอดไป คนที่จะไม่ไปไหนจะดีจะร้ายจะไม่ทิ้งกันคนที่จะอยู่ตรงนี้และมีชีวิตเพื่อกันทุกวันคนที่จะดูแลกันจากวันนี้ถึงวันสุดท้ายคนที่จะบอกว่ารักแล้วพูดว่ารักตลอดไป คนที่จะไม่ไปไหนจะดีจะร้ายจะไม่ทิ้งกันคนที่จะอยู่ตรงนี้และมีชีวิตเพื่อกันทุกวันคนที่จะดูแลกันจากวันนี้ถึงวันสุดท้ายคือเธอใช่ไหม คือเธอ ใช่ไหม
ตื่นเต้นมากตั้งแต่ตอนซาวจนถึงตอนนี้ร้องแค่เพลงเดียวเหงื่อเต็มตัวนุกแล้ว
แม่ก็ตื่นเต้นเหมือนเป็นนักร้องใหม่ๆเลยเพราะว่าจริงๆเรามีไม่แทบไม่มีเวลาได้ซ้อมกันเลยนะลูกเนาะมาซ้อมกันหน้างานจริงๆเลย
ครับแม่ ครับใช่ใช่ครับแม่ มาซ้อมหน้างาน
เพลงเขาไม่ได้ร้องประจำก็ แต่ไม่เป็นไรหรอกลูกคิดว่าแฟนคลับทุกคนของนุกเข้าใจ
ครับ
นะลูกนะวันนี้แม่ก็อยากจะขอให้นุกแล้วก็ปายประสบความสำเร็จยิ่งๆขึ้นไป <laughs> นะลูกนะ แม่ follow IG follow TikTok follow ช่องทางของหนูทั้งหมดนะลูกนะวันนี้ที่แม่มาก็ไม่มีอะไรแม่ก็อยากจะให้นุกกับปายช่วยบอกแฟนคลับของหนูช่วย
ครับ โอ้ขอบคุณครับแม่
follow แม่ด้วยนะ <laughs> เป็นของขวัญวันแม่นะ
ครับแม่
ทั้ง IG แล้วก็ TikTok นะคะ <laughs> แล้วเข้าไปดูกันหาแม่เป็นกำลังใจให้ลูก
ครับ ครับ
กว่าจะประสบความสำเร็จมันยาก พอประสบความสำเร็จแล้วเราจะดูแลชื่อเสียงเราความรักและหัวใจของแฟนคลับเราได้ ให้ยืนระยะนานที่สุดมันยากยิ่งกว่าเพราะฉะนั้น เราต้องรู้ว่าเราควรจะทำยังไงนะลูกนะ
ครับแม่
นึกถึงเวลาที่เรา เริ่มต้นใหม่ๆแล้วก็แฟนเพลงแฟนคลับหยิบยื่นความรักให้กับเรานะลูกแม่เป็นกำลังใจให้วันนี้เป็นเกียรติมากๆแม่ก็ขอให้ทุกคน
ครับ
มีความสุขแล้วก็ฝากสวัสดีวันแม่ทุกๆคุณแม่ทุกคนด้วยกันละกันนะคะวันนี้เดี๋ยวแม่คงต้องรบกวนเวลาแค่นี้เพราะว่าบนเวทียังมีโชว์อีกเยอะมากๆนะลูกนะโชคดีนะลูก
ใช่ครับ
ครับผมก็ขอบคุณแม่มากๆครับกอดบลูทูธ
ขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับขอบคุณครับ เห็นแววตาแม่แล้ว
ใช่ค่ะ ขอบคุณแม่มากๆนะครับ
ขอบคุณครับแม่ครับ มันเนาะมันเป็นช่วงนี้ช่วงยุคที่โรคภัยไข้เจ็บเยอะ
ใช่ครับผมก็
นะครับ จริงๆผมดีใจมากนะนุกเห็นแววตาแม่สุเมื่อกี้แล้วเหมือนแววตา ที่อยู่ บนเวทีในตอนนุกประกวดตอนนั้นแต่เวทีวัน
อ่า
แววตาคล้ายๆกันแต่ว่า ในตาลึกๆอ่ะวันเนี้ย ในตาแม่จะเป็นวันที่ภูมิใจ
อ่า
แต่วันนั้นในแววตาแม่จะเป็นวันที่ ไม่รู้อะ
ที่
สงสารอยากจะบอกว่า
อัดอั้นในใจ
อยากจะบอกจริงๆแม่อยากจะบอกมาว่ามันยังไม่ใช่วันของนุกนะนุกต้องสู้ต่อไปนุกอย่าท้อนะอะไรประมาณนี้
ใช่ไหมครับ อ่า ครับ แต่วันนี้คือวันที่ลูกคนหนึ่งประสบความสำเร็จขึ้นมาแล้วนะครับ
ครับ
ในจากวันนั้นจนถึงวันนี้ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงและ
ครับ
ถือว่าตอนนี้ใช้คำว่าประสบความสำเร็จได้ขึ้นมาอีกหนึ่งขั้นนะครับวันนี้ก็สุดยอดมากครับเก่งมากๆเลยนะครับ
ครับ ขึ้นมาหนึ่งขั้นเลย
สำหรับช่วงต่อไปของเราจะเข้าสู่ช่วงละครแล้วนะครับคุณนุกธนดล ซอยในที่ห่วย
อยู่ด้วยกันทุกวันก็ยังชมกันเหมือนเดิม